การปรับตัวของผู้ประกอบการกัญชาเนี่ยในขณะที่เขายังไม่ได้โดนปิดลูกค้าลดน้อยลง เพราะว่ามันมีความไม่มั่นใจว่าตกลงแล้วการเข้ามาซื้อกัญชาเนี่ยมันจะถูกตำรวจจับหรือไม่ เพราะฉะนั้น BBC เขาเขียนเรื่องนี้คุณปวีณานิลบุตรเนี่ยเขาเขียนเกี่ยวกับการปรับตัวของผู้ประกอบการว่าพอเจอคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเปลี่ยนไปถึงแม้ว่ายังไม่ได้ประกาศเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยมันก็มีปัญหาตามมาโดยที่ตกลงแล้วในร้านขายกัญชาจะต้องมีหมอประจำเลยหรือ มันต้องมีใบอนุญาตแพทย์ทำทุกเรื่องเลยหรือ และถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมไม่ปิดร้านไปเลยล่ะ บทความนี้เขาเขียนหลายเรื่องนะฮะโดยที่เขาไปสัมภาษณ์คนซึ่งเป็นเจ้าของร้านกัญชา การประกาศใช้กฎนี้เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับร้านกัญชาที่ทำงานอยู่ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพื่อสูบกัญชา ส่วนโรงแรมมักจะมีกฎห้ามไม่ให้สูบในอาคาร ส่วนการสูบตามท้องถนนก็ผิดกฎหมายทำให้เป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างบังคับว่าร้านต้องมีหมอมานั่งประจำแต่ในทางปฏิบัติกลับไม่ง่ายเช่นนั้น ถ้าไม่มีหมอในร้านก็คือห้ามสูบแล้วถ้าหมอจะมาอยู่ตลอดเวลาเป็นไปได้อย่างไรนะฮะ มีท่านนี้เขาเปิดร้านเขามี 4 แห่งในภูเก็ต และเขามี 1 แห่งในกรุงเทพ เขาบอกกับ BBC ว่าปัญหาขาดแคลนหมอในประเทศไทยเป็นเรื่องที่ยังเกิดขึ้นอยู่ และประกาศกระทรวงฉบับใหม่อาจจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรทางการแพทย์ ทรัพยากรคนในด้านการแพทย์นั้นในประเทศนี้เรารู้กันอยู่ว่ามีน้อยเหลือเกิน แล้วถ้าต้องเอามาบังคับใช้ในส่วนของกัญชาอีก จะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุ ปล่อยให้เขาไปทำหน้าที่ดูแลคนไข้จริงๆ น่าจะดีกว่า คือปัญหาของคำสั่งในรอบนี้ก็คือว่ามันคาราคาซังไงคือเขาไม่ได้ปิด แล้วก็ให้กลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเมื่อก่อน เขาแค่มีการเพิ่มเงื่อนไขเข้ามา ซึ่งจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดว่าตกลงแล้วต้องเป็นกัญชาทางการแพทย์ แต่ทุกคนก็รู้ว่าถ้าเปิดร้านขายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทางการแพทย์ ผมคิดว่าปัญหาก็คือว่ามันไม่กล้าทำกันไปตรงๆ แบบที่เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยในมุมหนึ่งอ่ะมันสะดวกดีนะต่อให้กัญชาเป็นสารเสพติดก็จริงเนี่ยมีสารเสพติดก็จริงเนี่ยแต่อย่างน้อยในทางนโยบายอ่ะมันเคลียร์ดีก็คือว่าแต่เปิดก็เปิดขายได้ แล้วประชาชนก็คุมกันเอง แต่พอมาทำแบบนี้กลายเป็นว่าก็ไม่ได้ปิด ก็คือไม่ได้กลับไปเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เสร็จแล้วในขณะเดียวกันไอ้ร้านต่างๆเนี่ยก็ต้องเพิ่มงบประมาณในการลงทุนเพื่อให้ดูเหมือนว่ามันเป็นกัญชาทางการแพทย์ ทั้งที่มันก็ไม่เป็นกัญชาทางการแพทย์แหละมันก็เป็นกัญชาสันทนาการ เอาละอย่างไรก็ดีถ้าไปอ่านบทความนี้เนี่ยเขาก็อธิบายต่อว่ากฎใหม่เปิดช่องให้แพทย์เรียกค่าตัวสูงขึ้น ร้านกัญชาก็ไม่ได้โดนปิดไปแต่ลูกค้าน้อยลง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเข้าไปสูบเข้าไปซื้อแล้วจะโดนตำรวจว่าหรือไม่ หรือบางทีถูกเก็บรายจ่ายสูงขึ้นกว่าเดิม บทความนี้เขาพูดถึงความเป็นจริงว่าในที่สุดลูกค้าก็ลด เพราะว่าขาดความเชื่อมั่นเขาเลยร้องขอให้รัฐบาลมีความชัดเจนไม่ใช่มีความชัดเจนหรอกผมคิดว่าเขาต้องการรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับเขาก็คือว่ามันเป็นกัญชาเพื่อสันทนาการนั่นแหละแล้วไม่ต้องมานั่งบอกว่าต้องเป็นทางการแพทย์เพราะถ้าคุณมาบอกว่าต้องเป็นทางการแพทย์มันก็จะต้องทำให้มันเหมือนเป็นเรื่องทางการแพทย์ทั้งที่มันไม่ได้เป็น ถ้าจะใช้ในทางการแพทย์จริงให้เอาเข้าพรบกัญชาให้เป็นกฎหมายไปเลย แล้วมีวิธีการต่างๆ อยู่ในนั้นที่มันละเอียดและเข้าใจตรงกันมีท่านนี้บอก ผมคิดต่างนิดหนึ่งคืองี้ผมเป็นคนซึ่งไม่ได้ชอบ the proliferation of marijuana use เลย ผมไม่ได้ชอบว่าการใช้กัญชาอย่างแพร่หลายมันเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี คือมันมีสารเสพติดจริง อย่างไรก็ดีผมมองในมุมเรื่องของสิทธิ์และความเป็นธรรมก็คือว่ามันมีเศรษฐกิจของการขายกัญชาอยู่ มันมี economy ของมันอยู่ คือแสดงว่ามันมีกลุ่มผู้ซึ่งพร้อมใช้ที่พร้อมซื้อพร้อมจ่ายแล้วมันทำให้เงินสะพัดในเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวสายเขียว และภาคการท่องเที่ยวสายเขียวเนี่ยทำให้คนไทยมีรายได้จากการขายกัญชา ให้นักท่องเที่ยวสายเขียว ผมมองว่าในที่สุดแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งทำทางการแพทย์ คืองานวิจัยทางการแพทย์ แล้วก็มียาผลิตออกมาเป็นแคปซูลพิเศษ ซึ่งมาจากสิ่งที่สกัดมาจากกัญชา มันทำได้อยู่แล้วนะฮะ มันไม่ได้มีใครห้าม แต่ประเด็นก็คือว่ามีคนจำนวนไม่น้อยในโลกต้องการใช้กัญชาเพื่อความบันเทิง คราวนี้ถ้าเกิดจะมองว่า segment ของคนซึ่งพร้อมใช้กัญชาทั่วโลกอ่ะมันมีมากพอในระดับที่น่าจะสร้างรายได้ให้กับคนไทยมหาศาล ผมมองว่าโอกาสทางเศรษฐกิจมันอาจจะคุ้มกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นต่อสังคม ไม่ได้แปลว่าสังคมไม่ได้เสียหายนะฮะ สังคมเสียหายโดยรวมนะ โอกาสที่เยาวชนจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนี่ยมี แต่ว่าถ้ามองในมุมสิทธิ์ของผู้ประกอบการและโอกาสทางเศรษฐกิจมันก็มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะทำก็ไม่ต้องมานั่งดัดจริต แล้วก็ทำเป็นบอกว่าเพื่อทางการแพทย์เท่านั้น ทุกคนรู้มันไม่ใช่เป้าหมาย ถ้าจะทำก็ปล่อยแบบที่ผ่านมา หรือไม่ก็คือปิด เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าลูกค้าเขาหดหายหมด เพราะเขาคิดว่ามันผิดกฎหมาย ผมไม่ได้เชียร์ให้ทำนะ แต่ผมมีเซนส์ว่าถ้าจะให้ทำแล้วต้องดัดจริตมาบอกว่าเป็นทางการแพทย์ทั้งที่มันไม่ได้เป็นทางการแพทย์เนี่ย มันก็คือขายแหละเพื่อสันทนาการ ผมก็มันก็ต้องตรงไปตรงมากับความเป็นจริงนั้นนะฮะ เอาละพูดมาแล้วทั้งหมดนั้นไปดูที่ภูมะเขือนิดหนึ่งนะครับ ที่ภูมะเขือดูจากรายงานของคุณวาสนานานุ่วมก็บอกว่าวันนี้กองทัพบกเปิดฐานภูมะเขือนะครับให้สื่อเข้าไปดูเลย เพราะว่าหลังจากมีข่าวลือว่ากัมพูชาได้ภูมะเขือไปทั้งภูเนี่ยนะฮะตกลงคือไม่จริงนะฮะอันนี้คุณวัฒนาเขาเอาภาพมาให้ดูเลยว่าตกลงมันเป็นเช่นไร สรุปคือหนึ่งมันมีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่ทหารไทยท่านหนึ่งไปเหยียบกับระเบิด แล้วก็ต้องถูกตัดขาข้างซ้ายนะครับ ซึ่งน่าเศร้ามากคือ ส่งกำลังใจไปให้ทั้งครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของทหารท่านนั้นจริงๆพลทหารนะน่าสงสารนะครับแต่ว่าในกรณีภาพรวมของสิ่งต่างๆในวันนี้นอกเหนือไปจากประเด็นกับระเบิดที่มี3คนบาดเจ็บนะหนึ่งในนั้นคือคนซึ่งขาข้างซ้ายโดนเนี่ยนะฮะนอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีประเด็นเรื่องภูมะเขือตกลงที่ทบเขาชี้แจงก็คือว่าทหารเขมรขึ้นมาอยู่แค่ตรงปลายจะงอยภูเขาภูมะเขือเท่านั้นนะฮะปลาย จะงอย ภูมะเขือนะฮะ ก็คือขึ้นมาแค่นั้นไม่ได้มายึด ฐานไทยยังคงวางกำลังคุมพื้นที่ได้ แล้วก็ทบเขาก็ขอให้เชื่อมั่นการรักษาอธิปไตยในส่วนนี้ มีจุดพัฒนาสัมพันธ์พบปะประสานงานกันนะครับไม่ได้มีปัญหากันตอนนี้ในส่วนนี้ นะแล้วก็สร้างกระเช้าบันไดมาตั้งแต่ปี 65 52 แล้วก็ 53 แล้ว แล้วก็ทบเขาก็ประท้วงว่าเขมรเนี่ยละเมิด MOU เฉพาะภูมิเขือไปแล้ว 50 ครั้งนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลหรอกประท้วงไปแต่ก็ประท้วงไปอย่างนั้น ก็ตัวสรุปคือว่าภูมิเขือเนี่ยทุกอย่างยังโอเคนะฮะ ให้ดูเพจนี้คุณวัฒนานานุ่วมก็มีรายงานล่าสุดว่าคุณทักษิณพูดว่าอย่างไรคุณทักษิณวันนี้ไปพูดในงานของอสมทนะฮะเสร็จแล้ว จาวีระพีรพัฒน์สัมภาษณ์ต่อนะครับคุณทักษิณก็จัดเต็มซัดฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้ว พูดถึงเรื่อง ภูมิใจไทยด้วยนะฮะก็มีซัดภูมิใจไทยไปนิดหนึ่งนะฮะ ผมก็ฟังพอสมควรนะครับที่คุณทักษิณพูดนะครับก็เป็นหนึ่งใน ไฮไลท์ของข่าวในวันนี้ก็ต้องพูดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเนื้อหาผม วิเคราะห์ไปหมดแล้วในเรื่องใหญ่ Live Talk นะครับไม่ต้องการเนี่ยมาซ้ำตรงนี้นะฮะ The Standard มีเรื่องกกต.เผยสำนวนคดีฮั้วสวผมไปคุยเรื่องนี้ที่ไทยรัฐนิวส์ไทยรัฐทีวีออนไลน์คุยกับบก.ลายจุดแล้วก็คุณกายพงษ์เกษมขั้นตอนของคณะกรรมการไต่สวนชงดำเนินคดีกว่า200รายเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะยุบภูมิใจไทยไหมผมเชื่อว่าไม่นะผมเชื่อว่านั่นไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ในเส้นทางณเวลานี้นะครับ ไทยพับลิกามีประเด็นเกี่ยวกับชั้น14นะฮะ ไป Manager ก่อนแล้วกันนะฮะนิดนึงก็เป็นวิสัยทัศน์คุณทักษิณซึ่งคุณทักษิณซัดฮุนเซนไปแรงเหมือนกันวันนี้คุณทักษิณเตรียมที่จะออกสื่อจีนด้วยนะจะการันตีเรื่องความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวจีนซึ่งอาจจะไม่ได้กล้ามาเที่ยวในไทยนะเตรียมให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์จีนแล้วก็หรือให้สัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยแล้ว Manager นำมาลงเนื้อหา